กรมพัฒนาธุรกิจการค้ากระทรวงพาณิชย์ ยินดีให้บริการกับทุกท่านครับ สำหรับผู้ที่ต้องการจดทะเบียนนิติบุคคล หรือขอหนังสือรับรองบริษัท หรือสำเนาเอกสารต่างๆ ตอนนี้สามารถทำได้ด้วยตัวเองได้แล้วครับ ผ่าน DBD Biz Regist ซึ่งเป็นระบบออนไลน์ที่จะเป็นตัวช่วยสำคัญ ลดความยุ่งยากในการเดินทางไปใช้บริการที่เคาน์เตอร์เซอร์วิส อยู่ที่ไหนก็ทำได้ สะดวก ประหยัดเวลา ลดค่าใช้จ่าย และลดความผิดพลาดครับ แต่หากใครยังต้องการใช้บริการที่เคาน์เตอร์เซอร์วิส ก็ยังสามารถเดินทางไปได้ทั้ง หก สาขา รวมถึงกรมพัฒนาธุรกิจการค้ากระทรวงพาณิชย์ ดังนี้ครับ แต่ทุกท่านสามารถขอรับคำปรึกษา คำแนะนำ การยื่นแบบออนไลน์ ที่จุดบริการเคาน์เตอร์เซอร์วิส เจ้าหน้าที่พร้อมให้บริการครับ หรือสามารถติดต่อสอบถามได้ที่สายด่วน หนึ่งห้าเจ็ดศูนย์ และ ไลน์ Official Account DBD Registration ครับ กรมพัฒนาธุรกิจการค้ากระทรวงพาณิชย์ เรามุ่งมั่น เดินหน้าปรับตัวสู่ออนไลน์ ลดค่าใช้จ่ายประหยัดเวลา สวัสดีครับ